เมียท่วงครับเมียท่วง
เฮ็ดจั่งใดคะ
เออ ว่าหน้าคือขาวแท้
การใช้อย่างนี้คะ ช่วยหนาก่อนนอนด้วยบ่คะ
เลยหน้าก็นอนเลยครับบ่ได้บ่ได้บ่ได้ใส่ยาหม่องแบบนี้เด้เอานี่เลยเอาแบบนี้เลย
อ
แบบนี้เลย
เอาน้ำมันสกัดท่า
ืม
อ่าครับผมเอาไว้ทิมไว้ในห้องน้ำหลอดนึง
เลย
ค่ะ
<laughs> สำหรับ สำหรับท่าหนาแต่ว่าแม่บ้านผมเราเฮ็ดสบู่อยู่แล้วครับเฮ็ดสบู่จากผงทานแน่จากเปลือกมังคุดแน่ จากนั่นจากนี้แน่นะครับก็ใส่แต่สบู่เจ้าของ
เอาตัวนี้ผสมอืม
ครับ ที่นี่จริงๆ ก็เป็นเครือข่ายกับอาจารย์เกียงครับก็ผมอยู่บ้านอยู่กับมาลาใส
เขาเจอกันอยู่
ครับ ก็มีคน
เรา
ออเดอร์คือกัน ก็บอกอาจารย์เกียงส่งไปนะครับ ก็ติดตามผลอยู่ด้วยครับ ไอ้ที่น่าสนใจนี่คือว่าหลายคนเว้า อ่าคล้ายๆกันเบิดก็คือว่า เรื่องของนอนหลับดีเนี่ยแหละครับหลับลึกหลับดีแล้วก็กินข้าวได้นะครับ มีมีเคสหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เป็นพอแล้วพอสตครับ คือว่าไงว่าเขาอยู่กับแพทย์แผนตะวันตกมา ตลอดชีวิตก่อนเนาะโยอีกอีกน่าจะหาปีมั้งเกษียณ
อืม
ก็เฮ็ดเฮ็ดไอเฮ็ดงานเป็นเครือข่ายสสสกับพวกผมนี่แหละเฮ็ดเรื่องรถอุบัติเหตุ อยู่แถวแถวห้วยโพนะครับจากจากเมืองกาฬสินธุ์ไปกำมะลาไสยนะ มันจะมีเทศบาลอยู่อยู่ติดถนนนะครับ
โอ้โห
แล้วพอสตก็อยู่ใกล้ๆกันครับ มือหนึ่งมาประชุมน้ำกัน แล้วปากเบี้ยวไหมครับ ปากเบี้ยวมาเลย <laughs> เอ้า เป็นยังมากครับเพิ่นก็เลยว่าระบบประสาท ไปหาหมอแล้วว่า เลือดไปเลี้ยงสมองข้างหนึ่ง บ่ดีนะครับปากเบี้ยว
อืม
แต่ว่าพอท่านได้ถึงกับอาการหนักหรอกครับก็เริ่มเบี้ยวไหมครับ พอเริ่มเบี้ยวปุ๊บเราก็ไปหาหมอก็เขาก็ ให้ยาแบบแพทย์แผนตะวันตกแหละครับ ที่นี่ผมก็เลยบอกให้ฟังว่า เออมีอยู่เด้อ แนวรักษา ก็เลยส่งข้อมูลให้ทางไลน์ให้เราไปศึกษา ปรากฏว่าเราเอาไปล่องครับ ว่าน่าเชื่อได้ครับหลอดเดียว เจอกันกับเล่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราเราใหญ่ ก็เป็นพอเราเราพอสตอแถวเนี่ยครับแถวกลางมือครับ เราบ่เบี้ยวหรอไหมครับ
โอ
<laughs> นั่งกิน้เข่าวอยู่ <laughs> เยื่องๆกันเลยครับผมกับแนมเราก่อนเด้อผมว่าท่านได้ทวงเรา
อืม อืม
เอ้าพี่มันดีปะนั่นติ ดีดีอาจารย์ดีดีเลยแล้วเอิ้นผมอาจารย์นะครับ อันนี้ก็คือว่า เห็นผลเนาะแล้วเรากับเราก็บอกบอกญาติพี่น้องแล้วนั่นแหละครับผู้ใดเป็นเกี่ยวกับมะเร็งเกี่ยวกับระบบประสาทเนี่ย ครับรับบ่ค่อยดีเนี่ยเราก็สิสั่งผ่านมาครับ ก็ส่งให้กัน นะครับ อันนี้ก็ คิดว่ามันมันเห็นผลอยู่นะครับ ที่นี่หลายคนก็ถามถามมาว่าจังที่พี่เอกอธิบายนะครับ ผมว่าชัดเจนนะครับ เอ่อหลายคนสิเข้าใจว่าเพิ่นเป็น ยาเห็นบ่ครับเขาคิดว่าเป็นยาปุ๊บ ห่วยพออยากเศร้าเร็วเด้เขาก็
อืม
ยดลงไปจากสี่ห้าหยด งานเข่าแล้วครับอันนี้ <laughs> แต่ว่าผมเนี่ย ธาตุแข็งเนี่ย เอาไปแรกๆนะครับให้แม่บ้านยศให้ พลาดไปแล้วครับบีบเข้าไป เอ่อเครื่องเครื่องหลอดนะ พลาดครับ ลงไปปุ๊บ ผมก็ได้ยินข่าวว่าสายขอนแก่นเขาโรงพยาบาลหลายคนแล้วแม่นบ่ล่ะ ผมก็เลยบอกแม่บ้านนะ
แสนหาบ่ เท่าไหร่ก็หาหมื่นหาบ่ <laughs> ค่าโรงพยาบาล
ผมก็เลยบอกแม่บ้านว่าเตรียมตัวไปเด้อ หาเป็นหยัง เตรียมตัวไปจะได้ไปส่งโรงพยาบาลเออ ปรากฏว่ารับไปครับตื่นเช้ามาเอ้าคือบ่เป็นหยังคือธาตุแข็งครับ คนธาตุอ่อนธาตุแข็งบ่บ่คือกันเด้คือพี่เอกระบาดนี่ถูกต้องครับ ที่นี่ การคิดว่าเป็นยาเป็นยากับแมนแต่ว่า ถ้าคิดว่าอีกอันนึงนะครับคิดว่าเป็นตัวซอย เฮ็ดให้ร่างกายเฮาผ่อนคลายแต่ว่าร่างกายก็เลยรักษาตัวเองอันนี้ผมคิดว่าน่าคิด เพราะว่าเฮาใส่แค่หยดสองหยดนะครับ ใส่เจือจาง ที่นี่ร่างกายเนี่ยพ่อผ่อนคลายเนาะ พอนอนหลับได้มันบ่ครับกินเขาได้นะครับ ร่างกายซ่อมแซมตัวเองผมพยายามอธิบายหลายคนแบบนี้แหละว่าจริงๆแล้วที่ที่เฮาหายส่วนหนึ่งก็คือว่า กลไกในร่างกายมันล็อก คือ เขาเอิ้นว่า เลือดลมแลนบ่สะดวกคือเก่าแม่นบ่ครับติดขัดใช่ไหมเครียดแน่อหยังแน่เห็นบ่ครับ นอนหลับบ่ได้นอนเนี่ย นอนตั้งแต่สองทุ่มตื่นมาตีห้าหกโมงก็บ่อิ่มเพราะว่ากลางคืนฝัน เห็นบ่ครับฝันก็คือหยัง ความคิดมันหมุนตลอดน้ำหนีน้ำสินน้ำลูกน้ำเต้าเห็นบ่ครับ มันหลับบ่สนิทนะครับเห็นบ่
น้ำผัวนี่
แต่ว่าบัดยศไปยศสองยศเนี่ยบัดอ้าวเรื่องมันนั้นมัน <laughs> เรื่องมันนั้นมันบ่อยู่ในหัวละมันก็รับลึกรับดีนะครับร่างกายก็เลยซ่อมเจ้าของได้ดีครับอันนั้นผมให้ข้อคิดเด้ออย่าไปเร่งนะครับเด้ออย่าไปอัดสามสี่หยด <laughs> อย่าไปเร่งครับเริ่มจากหยดเดียวกันเลย ครับ แต่ยังค่อยอ่ะโอเคหยดเดียวว่าเป็นหยัง ยังค่อยว่ากันสองหยดต่อจริงๆนะครับ อ่าที่นี่อีกเรื่องนึง แลกเปลี่ยนก็คือว่าเรื่องปลูกครับผมปลูกจนต้นใหญ่แล้วเด้ ผมได้ไปประมาณสิบต้นเนี่ยจากอาจารย์เกียง เพาะเป็นต้นแล้ว ผมก็เลยไปแยกใส่กระถาง ปรุงดินอย่างดีเด้ใส่ปุ๋ยหมงปุ๋ยหมักเด้พี่โย ครับปรากฏว่าต้นสูงซ้ำพี่เลยเด้ครับ ต้นสูงซ้ำพี่แล้วทยอยตาย
อืม
หนึ่งสาเหตุที่ผมมาหดดูโพดอย่าหดทุกมือ
ยาก เขาใส่ใจโพดบ่
ใส่ใจโพด
เออแม่นคนคือกัน
ครับ สอง
มันแฉะเกินเนาะ
ดินที่ว่าปรุงแล้วเนี่ยผสมดีๆนะครับเอาเขาอีหลีแน่นเด้
อืม
แน่น ที่นี่ผมก็เลยคุยกับอาจารย์เกียงผมเฮ็ดเรื่องพลังงานอยู่ ผมเฮ็ดเรื่องถ่านปรับปรุงดินนะครับ คือเผาถ่านนี่แหละเห็นเศษไม้พวกนี้แหละครับเผาถ่านโดยอุณหภูมิสูงเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นถ่านถ่านชีวภาพหรือถ่านฝรั่งเอิ้นถ่านไบโอชานะครับ รูพุ่นมันมหาศาลเลย มันจะซอยอุ้มน้ำ อุ้มปุ๋ยแล้วก็เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ ครับคันคันที่ปลูกเนี่ย อยากให้ผสมถ่านตัวนี้แหละครับ เอาไว้ ไว้กระถางเนาะหรือก้นหลุมแล้วเอาปลูกดินใส่ก้นหลุมครับหรือว่าต้องหดดูครับเพราะว่าถ่านตัวนี้มันอุ้มน้ำพี่โย ผมลองเอาได้ถ่านตัวเนี่ยผมไปเผาเสร็จแล้วเนี่ยเนาะผมใส่กระมัง แล้วก็เอาน้ำหดปรากฏว่าถ่านตัวเนี่ยครับดูดยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยน้ำเสียได้เลยครับ กันว่าระเหยเนี่ยว่าแมนเพราะว่ากลางคืนไม่มีแดดนะครับ แสดงว่าถ่านดูดเบิดครับถ่านดูดเบิดเลยแหละแล้วมันจะเป็นถ่านซุ่มๆได้บ่ไงได้เสร็จแล้วเขาจะเอาไปผสม ปุ๋ยหมักหรือว่าขี้งัวขี้ควายเฮาปุ๋ยคอกเฮาเนี่ยนะครับหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ นะครับแล้วก็จังไปหดด้วยน้ำหมักสูตรได้ก็ได้เพิ่มจุลินทรีย์ไปจังหน่อย เสร็จแล้วจังไปเอาไปปลูกนะครับ ผมคิดว่าดินไม่มีทางแน่นเลยเพราะว่าโตโตมันเนี่ยมีคุณสมบัติที่ฮิวมัสคือมันเป็นโตเฮ็ดให้ดินร่วนซุยนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้
มันเป็นโพรง
ที่นี่ ครับเป็นโค้ง
เป็นโพรงไอ้จุลินทรีย์มันจะเป็นบ้านจุลินทรีย์เขาเอิญ
ครับ ครับ
แต่ก่อนในญี่ปุ่นเป็นคนค้นพบเขาเรียกคุณตัน
อืม อืม
คุณตันคือถ่านแกลบ
ครับ ทานแก่
ไม่ได้ขี้แกลบดำเด้
ทานที่มันมีรูพ่น
เออถ่านที่มันเผาเผาแกลบเป็นถ่านไม่ใช่ไอ้แกลบดำที่เขามาเพาะต้นไม้คนละคนละอย่าง
เออ อ่าครับผมครับ ครับ อืม
เขาเรียกคุณตัน
ครับ
ตัวนี้คือไอ้รังจุลินทรีย์แล้วจะสร้าง ความชุ่มชื้นด้วยและปรับปรุงดิน
ครับ ได้ครับผม
ทีนี้มันมีคนไปคิด ว่าเออเอาเศษไม้ไม้ที่อ่อนๆเนี่ย
ครับ
มาเผา
ครับ
มันจะหลายกว่าแกบเบอร์ไง
อ่าอ่าอ่า
เอาเอาแกบไปเผามันเลยหน่อย
มาเลยหน่อย
ก็คุณสมบัติใกล้เคียงกัน
ครับ ครับ
ไอ้ไบโอชาที่ว่ากับคุณตั้น
ครับ ทีนี้ผมก็ลองนะครับหลายอันอยู่ได้ใส่ใส่เฟืองแห้งก็ได้ เฟืองแห้งเนี่ยเผาออกมาเนี่ยจากเฟืองแห้งเหลืองๆเนี่ยครับออกมาเป็นเฟืองถ่านเฟืองสีดำๆเนี่ยนะครับ
อยู่ได้สองเดือนกันเลย
แล้วก็มาบดย่อย แต่ว่า แต่ว่าข้อมูลเนี่ยดีตรงว่า มีนักวิชาการด็อกเตอร์เอาไปเข้าห้องแลบครับปรากฏว่า ได้ข้อมูลออกมาว่าถ่านฟางไบโอชาดีมากพี่โย รู้พูดมหาศาลเลยถ่านถ่านไบโอชาจากยูคาบสูเลยครับ
ประมาณ
เฟืองแห้งเอาเนี่ยครับ แต่ว่ามันมีวิธีการเผาเนาะพี่โยเราหู <laughs> ใส่ถังต้องเฮ็ดใส่ถังเห็นไหมนะครับเผาแบบเปิดบ่ได้ก็เอิ้นแบบเผาแบบบ่ใส่อากาศนะครับใส่เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับก็เบิดแล้วก็หมายถึงว่าก็สุกเป็นถ่านหมดแล้วนะครับเอาไปใส่ต่อนะครับแต่ว่าไม่มีวิธีการเผาไหม้นะครับเห็นเศษไม้พี่โยหลายเนี่ยเผาแบบเปิด ให้ขุดดินจังซี่นะครับผมบ่ได้มาสาธิตอธิบายเอาน่าสิบ่เข้าใจบ่ยากครับสมมติว่าก้าวไปนี่ประมาณเมตรนึงเนาะครับเนาะ ตีเป็นวงกลม แล้วก็ขุดเป็นกลวยเป็นรูปกลวยลงไป slope ลงไป ก้นมันก็ ประมาณจะฟุตหนึ่งเนี่ยแหละเป็นผ่าศูนย์กลาง มันก็จะเป็นกลวยลงไปอย่างนี้เนาะอยู่ในดินครับนี่ก็เป็นเตาศูนย์บาทไม่ต้องไปซื้อเหล็กอย่างมาเฮ็ด
อืม
เสร็จแล้ว ดินที่ขึ้นมากก็เอามาเฮ็ดขอบดีๆครับ ปั้นงามๆนะครับเหยียบตีนเหยียบให้มันแน่น เสร็จแล้วก็เอาฟืนน้อยจูดก่อนทั้งใต้ เพราะพอฟืนกองทั้งล่างติดดีแล้วก็ค่อยๆโยนเศษใหม่ลงค่อยๆให้มันใหม่นะครับ บ่ค่อยมีควันครับ แตกต่างจากเฮาจูดอยู่ทั้งพื้นธรรมดา จูดแบบเนี้ยจูดแบบหลุมเนี่ยบ่ค่อยมีควัน พอใส่ไปเรื่อยๆจนเต็มแล้ว แล้วเลาะมันสิมอดเฮาก็เอาใส่น้ำดับ ได้แล้วครับ ไบโอชา เขาอุณหภูมิไปวัดเอาเอาตัวยิ่งอุณหภูมิไปวัดพี่โยได้ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยองศา ทะลุแล้วครับคือทะลุไบโอชาแล้ว ประมาณประมาณสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยก็ได้ไบโอชาแล้วเนี่ยอันนี้หกร้อยถึงเจ็ดร้อยเลยครับเทคนิคง่ายๆวันนี้เฮามันก็ชุ่มน้ำแล้วเนาะมันก็เย็นแล้วเพราะว่าเฮาน้ำดับเฮาก็เลือกเอาตัวที่ เป็นแท่งงามๆกับไปเป็นเชื้อเพลิงต่อก็ได้ครับ พวกเศษๆนั่นแหละเฮาก็เอาไป ใส่ครกแล้วก็ตำหรือใส่กระสอบแล้วก็ยำไม่ฟาดก็ได้ครับพอมันมุนๆน้อยๆซ้ำไปหนึ่งไฟเนี่ยเอาไปผสมปูน แล้วเอาไปลงหน้าครับ พวกเกษตรอินทรีย์ในคันหูเรื่องนี้แต่โดนนะครับพวกเมื่อยปานนี้ เพราะว่าเกษตรอินทรีย์นี่ สนับสนุนในเฮ็ดปุ๋ยหมักมันบ่ครับพี่โย
อืม
เมื่อยเด้ครับ <laughs> ไร่หนึ่งถึงเสตันบ่ต่ำกว่าตันนู่นเด้ <laughs> แล้วก็ต้องเฮ็ดไม่ทุกปีเพราะว่าย่อยสลายแต่ว่าถ่านอันนี้นะครับเขาไปค้นพ้ออยู่ลุ่มน้ำอเมซอนครับปรากฏว่า อายุถ่านประมาณ สองพันห้าร้อย ปี ยังคงโตอยู่ไหมครับ บ่ไปใส่ ตีตีตีเป็นว่าชาติหนึ่งร้อยปีเห็นไหมครับยี่สิบห้าชาติเด้ชาตินี่ยังบ่ย่อยสลายเลยหมายถึงหยังครับ เอาไปใส่หน้าคือใส่ทีเดียว เมื่อยทีเดียว จะเฮ็ดหน้าไปเลย <laughs> เออเป็นโหบบ่ค่อยงามปานใดเอาน้ำมักไปหดเอาเพิ่มจุลินทรีย์แต่ว่าโครงสร้างดินดีอยู่แล้วภายในภายในปีแรกเลยเขาเอาไปทดลองอยู่นครพนมครับปรากฏว่าหน้าที่เคยใส่เคมีน่ะติดกันเลยเด้ ปรากฏว่า